เฮ้ยกันทำไมเดี๋ยวนี้สิวมึงเต็มหน้าวะ แม่งกูเห็นแล้วขนลุกขนพอง อี
The next day.
เป็นไรวะกัน
เมื่อวานอะแม่งกูโดนบูลลี่มา
ใครบูลลี่มึงอะ
ก็อีเปี้ยบูลลี่กูว่าหน้าเป็นสิวเต็มหน้าน่ากลัวอะ
โอ๊ยมึงไม่ต้องไปฟังคำมันหรอกอีเปรี้ยวอะที่มันพูดแบบนี้กับมึงอะเพราะมันอะโดนบูลลี่มาก่อน แล้วมันก็เลยมาบูลลี่มึง มันเป็นปมเว้ย มึงอะก็ลองไปคุยกับมันดูนะเว้ยว่ามึงไม่ชอบ
โอเคเดี๋ยวกูจะลองไปคุยกับมันดู เฮ้ยเปรี้ยวกูไม่ไม่ชอบเลยอะที่เมื่อวานมึงมึงมาบูลลี่กูแบบเนี้ย
เฮ้ยเชี่ยกันมึงคิดจริงเหรอ เฮ้ยขอโทษนะเว้ย กูจะไม่ทำอีกแล้วอะ
การบูลลี่คือพฤติกรรมรุนแรง กลั่นแกล้ง รังแกผู้อื่นทั้งทางวาจาและร่างกาย มักเป็นการล้อเลียนรูปร่างหน้าตา สถานะทางสังคม วิธีการแก้ปัญหาเมื่อถูกบูลลี่ ลองเปิดใจคุยกันดูว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้ต้องมากลั่นแกล้งกันแบบนี้ ไม่ชอบพฤติกรรมที่เขาปฏิบัติต่อเรา พยายามทำความเข้าใจฝ่ายที่ชอบบูลลี่ เนื่องจากผู้ที่ชอบบูลลี่อาจจะมีปมด้อยหรือปัญหาทางใจของตนเองอยู่ แล้วไม่รู้วิธีที่จะจัดการกับปัญหานั้นจนมาระบายลงกับผู้อื่นก็เป็นได้